สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Nava DIY ครับ ใช้ตำลึงได้ผลครับ แทบไม่พึ่งยา ไปดูรายละเอียดกันเลยครับตำลึงนั้นเป็นผักริมรั้วที่หากินได้ง่ายๆครับ มีให้กินตลอดทั้งปี แถมราคาก็ถูกครับผม สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูตำลึงนั้นเป็นผักพื้นบ้านที่มีเครือเถาเลื้อยอยู่ตามริมรั้วครับ มีรสชาติอร่อยนะครับ ปลูกง่าย แล้วก็ยังได้ประโยชน์จากสารโภชนาการต่างๆครับ คนจึงนิยมนำมาประกอบอาหาร โดยมีความเชื่อว่าตำลึงนี่แหละครับผม จะมีสรรพคุณในการรักษาโรค แล้วก็ต้านทานโรคต่างๆได้อีกด้วยตำลึงนั้นเป็นแหล่งรวมของสารอาหารที่มีประโยชน์ครับ มีเบต้าแคโรทีน มีแคลเซียมสูง ทั้งยังมีการสกัดสารประกอบอื่นๆจากใบและผลนะครับผม เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ต่อร่างกายในการรักษาหรือว่าต้านทานโรคครับ เราไปดูสรรพคุณเจ๋งๆในข้อแรกกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ช่วยในการบำรุงสายตาครับ แหล่งวิตามิน เอ ที่สำคัญที่เราสามารถหาได้จากอาหารเนี่ย ต้องยกให้ตำลึงครับ เป็นแหล่งที่ดีของวิตามิน เอ เลยทีเดียวครับ นอกจากวิตามิน เอ แล้วนะครับ เบต้าแคโรทีนในตำลึงเนี่ยยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระครับ ที่สามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นวิตามิน เอ ได้อีกด้วยครับข้อที่สองครับ ช่วยเสริมภูมิต้านทานครับ ตำลึงเนี่ยมีวิตามิน เอ และเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ ค่อนข้างสูงครับ ส่วนนี้แหละครับผมจะช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันให้เราไม่ป่วยไข้แบบง่ายๆข้อที่สามครับ ตำลึงรักษาเบาหวานครับ สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเผยงานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าตำลึงเนี่ยเป็นผักที่มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเช่นฟลาโวนอยด์ค่อนข้างสูงครับ สามารถช่วยในการรักษาและป้องกันโรคต่างๆได้นะครับ รวมทั้งเบาหวานครับนอกจากนั้นมีงานวิจัยที่พบว่าตำลึงนี่แหละครับผมช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ครับ ส่วนใบตำลึงเนี่ยก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่หลายชนิดครับ จึงช่วยในการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้นั่นเองครับ เราไปดูวิธีการกินตำลึงเพื่อลดน้ำตาลในเลือดแบบง่ายๆกันครับ สามารถทำได้นะครับ โดยใช้เถาแก่ของตำลึงประมาณครึ่งถ้วยครับนำมาต้มกับน้ำหรือว่านำน้ำคั้นจากผลตำลึงดิบๆเนี่ยดื่มวันละสองครั้งเช้าและเย็นครับน้ำตำลึงเนี่ยจะช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ข้อที่สี่ครับ ช่วยในการบำรุงกระดูกครับ จากการศึกษาของสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยพบว่าใบตำลึงเนี่ยนะครับผมจะมีแคลเซียมสูง และแคลเซียมจากตำลึงเนี่ยยังเป็นแคลเซียมชนิดที่ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมไปใช้เทียบเท่ากับแคลเซียมที่อยู่ในนมวัวเลยทีเดียว มาถึงข้อที่ห้าครับช่วยในการย่อยอาหารครับใบตำลึงและเถาตำลึงเนี่ยจะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าไอมาเลสครับซึ่งมีอยู่มากๆนะครับซึ่งเอนไซม์ตัวนี้เองนะครับมีคุณสมบัติในการช่วยย่อยอาหารจำพวกแป้งได้ดี ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีอาการแน่นท้องท้องอืดจากอาหารไม่ย่อยนะครับโดยเฉพาะอาหารประเภทแป้งเนี่ยให้ใช้ใบตำลึงนะครับโดยใช้ใบตำลึงแก่ๆนะครับลวกพอสุกแล้วก็กินเป็นผักเครื่องเคียงพร้อมกับอาหารในแต่ละมื้อได้เลยครับ สรรพคุณของตำลึงยังมีอีกมากมายครับเด็ดๆทั้งนั้นครับดังนั้นนะครับอาหารมื้อต่อไปเนี่ยรีบไปที่ริมรั้วเลยครับแล้วก็เด็ดตำลึงมาทำอาหารกินกันเลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆครับที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านอยากชมคลิปใหม่ๆจากเรานะครับกดติดตามไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ NAVA DIY ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ